Tormented by a succubus, call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this, sis got music, now she in my grips. Wanna take a sip of her only signs and sips. No, no.
Abe the Wizard ATW ตอนที่28เตรียมพร้อมก่อนการต่อสู้ พ่อครับ ตอนที่ผมกลับมาจากเมืองฮาเวสผมได้เห็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งถูกพวกออร์คโจมตีครับ หมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ระหว่างทาง จากปราสาทแฮร์รี่กับเมืองฮาเวสครับ เมื่ออัศวินมาเชลได้ฟังเรื่องทุกอย่าง จากอาเบลเขาก็ได้เรียกพ่อบ้านลินเซ่ในทันที ลินเซ่ส่งสัญญาณเตือนชาวบ้านในเขต ของเราซะ และ หาที่หลบภัยให้กับพวกเขาด้วยล่ะ ถ้าหากพวกเขามาหลบในปราสาทแล้วก็อย่าลืมที่จะยืนยันตัวตนของพวกเขาด้วย รับทราบครับนายท่าน ลินเซ่พูดอย่างรวดเร็วก่อนที่จะออกไปจากห้องไป พ่อครับผมเตรียมของขวัญในสำหรับพ่อแล้ว ตอนแรกผมจะตั้งใจให้สิ่งนี้เป็นของขวัญ หลังจากวันเกิดพ่อ แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันทำให้พวกเราจะมีงานที่ต้องรับมือ ตอนนี้พ่อควรที่จะมีอาวุธ ที่ทำให้พ่อแข็งแกร่งขึ้น อาเบลต้องกลับไป เอาดาบน้ำแข็งสุดหรูหราที่อยู่ในกระเป๋าในห้องทำงานของเขา เมื่ออาเบลกลับไปที่ปราสาทแฮนรี่ เขาก็ได้กลับไปที่ห้องตีเหล็กส่วนตัวก่อนที่จะหยิบดาบเวทน้ำแข็งออกมา เดิมทีแล้วดาบเล่มนี้อาเบลตั้งใจที่จะมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดให้กับอัศวินไมเชล การที่อาเบลได้มอบ ดาบเวทน้ำแข็งชิ้นนี้ให้กับดาบเวท กับอัศวินไมเชลทำให้ ความสามารถในการต่อสู้ของฝั่งมนุษย์เพิ่ม ขึ้นสูงมากยิ่งขึ้น อาเบลได้หยิบดาบเวทน้ำแข็งของเขาขึ้นมาในตอนนี้ไม่มีเวลาเหลืออีกต่อไปแล้ว ถ้าหากประมาทแล้วก็พวก RBA ยิงจะพ่ายแพ้ให้กับพวกออร์คนั่นเอง ตอนนี้อาเบลต้องส่งมอบดาบ เวทเล่มนี้ให้กับอัศวินมาเชล ดาบเวท อัศวินมาเชลได้ดึงดาบที่อาเบลได้มอบกับเขาก่อนที่ใช้นิ้วของตัวเองสัมผัส ลงไปอย่างเบามือไปที่ตัวดาบ นิ้วของอัศวินมาเชลนั้นถูกความหนาวเย็นของดาบเวทน้ำแข็ง เล่มนี้แช่เอาไว้ ว้าว นี่มันเป็นดาบเวทน้ำแข็ง ช่างเป็นดาบที่พิเศษอะไร แบบนี้ หลังจากที่อัศวินมาเชลชื่นชมดาบเวทที่อาเบลมอบให้เสร็จเขาก็หันกลับไปมองที่อาเบลก่อนที่พูดว่า เบคแฮมได้ทำการค้นคว้าวิธีการต่างๆที่จะสร้างดาบเวทมนต์แบบนี้มานานแล้ว แต่ดูเหมือนว่าความพยายามอย่างหนักของเขาจะแสดงผลให้เห็นในวันนี้ นี่มันเป็นของขวัญที่ผมทำให้กับพ่อครับ พ่อคิดว่าดาบเล่มนี้อาจารย์เบคแฮมเป็นคนตีขึ้นมาหรอครับ อาเบลรู้สึก ไม่ดีที่พูดออกไปในทันที ของขวัญที่อาเบลทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสร้างขึ้นมากลับถูกเข้าใจผิดโดยพ่อบุญธรรมคนนี้ อัศวินไมเชลแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เขาเองก็พูดไม่ออกเช่นเดียวกันกับอาเบล อาเบลอย่าบอกนะว่าลูกเป็นคนสร้างดาบเล่มนี้ขึ้นมา อัศวินไมเชลถามอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน อาเบลยังคงนิ่งเงียบต่อไปก่อนที่จะชี้ไปที่เหรียญตราของปรมาจารย์ช่างตีเหล็กที่แขวนอยู่บนกลางอกของเขา ตอนนี้อัศวินไมเชลเพิ่งจะรู้ตัวว่าอาเบลมีเหรียญตราสุดพิเศษอยู่บนหน้าอกของเขา ลูกเป็นปรมาจารย์ช่างตีเหล็กอย่างนั้นหรือ หลังจากที่ได้ยินคำตอบของอาเบล อัศวินไมเชลก็ได้สงสัยเช่นเดียวกันกับคนทั้งโลกในตอนนี้ อาเบลสามารถเป็นปรมาจารย์ช่างตีเหล็ก ด้วยอายุเพียง 13 ปีที่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ อาเบลมีอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้น ที่ผมเดินทางมาที่เมืองฮาเวสก็เพื่อไปประเมินอาวุธไงล่ะครับพ่อ อาเบลพูดเสริม ขึ้น นี่เป็นเรื่องจริงเหรออาเบล สีหน้าของอัศวินไมเชลที่กำลังประหลาดใจอยู่นั้นได้เปลี่ยนกลายเป็นสีหน้าที่ตื่นเต้นและดีใจไปแทน หลังจากที่ยืนยันได้ว่าสิ่งที่อาเบลพูดเป็นความจริง อัศวินไมเชลก็ได้หัวเราะออกมาด้วยความ ดีใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฮ่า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 ดูสิตอนนี้เรามีปรมาจารย์ช่างตีเหล็กอยู่ในบ้านของเราแล้ว นี่ลูกพ่อ พ่ออยากจะได้เกราะเวทที่ดีที่สุด โล่เวทที่ดีที่สุด แล้วก็ปืนเวทที่ดีที่สุด อ้อเกือบลืมไป พ่ออยากได้ธนูเวทที่ดีที่สุดด้วย อาเบลมองไปที่อัศวินไมเชลในใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นจนมากเกินไป อาเบลได้เดินออกไปจากห้องโดยที่ไม่หันกลับมามอง ถ้าจะคิดตามสิ่งที่อัศวินไมเชลพูดนั้นการ ที่จะ ทำเกราะ เวทนั้นมันเป็นเรื่องยากมากสำหรับช่างตีเหล็กที่เก่งที่สุดในสหพันธ์ช่างตีเหล็ก ทำขึ้นมาอย่างไม่ต้องสงสัย ดูเหมือนว่าความฝันทั้งหมดของอัศวินไมเชลนั้นจะดูเหลวไหลมากเกินไป ทันใดนั้นเองมีเสียงระฆังส่งสัญญาณขึ้นมา มีทหารมากกว่า 20 คนได้สวม ใส่ชุดเกราะพร้อมกับถือปืนยาวเตรียมพร้อม แล้วทหารทุกคนนั้นได้เตรียมพร้อมกันมาที่หน้าปราสาทแฮร์รี่ อัศวินมาเชลได้เปลี่ยนชุดเกราะของเขาเป็นชุดเกราะแห่งดวงตะวัน ตอนนี้อัศวินมาเชลได้กระโดดขึ้น ม้าศึกสีขาวตัวโปรดของเขา ม้าศึกของอัศวินมาเชลตัวนี้ทรงพลังกว่าม้าศึกทั่วไป นอกจากนั้นเองก็มีอุปกรณ์ที่อัศวินมาเชลใช้เป็นของที่ดีกว่าคนทั่วไปโดยรวมแล้ว อัศวินมาเชล กำลังถือดาบแห่งร้อยทักษะสุดหรูหราที่อาเบลเป็นคนมอบให้เป็นของขวัญ และในตอนนี้เอง อัศวินมาเชลได้สะพายปืนไรเฟิลของเหล่าอัศวินกำลัง ยืนอยู่หน้ากองทหารก่อนที่พูดอะไรบางอย่างขึ้น ไอ้พวกออร์คสกปรกนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งแล้ว ทหารของฉันตอนนี้พวกเราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม พวกเราจะไปปกป้องหมู่บ้าน ที่พวกเราเกิดจากพวกออร์คชั่วร้ายกัน หลังจากที่ได้ยินคำพูดปลุกใจของอัศวินมาเชล ทั้งหลายทหารทั้งหลายที่ยืนอยู่นั้นก็ไม่ ต่าง กันตื่นตัวและเต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังใจที่พร้อมที่จะต่อสู้ ถ้าใครสามารถจัดการพวกออร์คได้คนคนนั้นก็เป็นหนึ่งในทหารผู้ทรงเกียรตินั่นเอง ในอดีต วิธีเดียวที่ทหารผู้ทรงเกียรตินั้นได้ก็คือการรับหน้าที่ ป้องกันป้อมปราการแห่งปาฏิหาริย์นั่นเอง ตอนนี้โอกาสที่ได้เป็นทหารผู้ทรงเกียรตินั้นมีอยู่ทั่วทุกที่แล้ว เท่าที่อาเบลประเมินจากสายตาพวกเขาคิดว่าทหาร ของปราสาทแฮร์รี่นั้นล้วนแต่ทรงพลังและกล้าหาญมาก ทหารทั้งหมด 20 คนกำลังนั่งอยู่บนม้าศึกทั้ง 20 ตัว ค่าใช้จ่ายในการฝึกทหารจำนวนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ถ้าหากขาดพลังอำนาจและความร่ำรวยจากฝีมือของ เบคแฮมที่การที่สามารถสร้างกลุ่มทหารที่ได้รับการฝึกมาอย่างหนักแบบนี้ คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย ที่ปราสาทเบนเนตเองผู้ส่งสารเต็ม ไป ด้วยเหงื่อกำลัง รีบนำของบางอย่างออกมาให้อัศวินเบนเนต อัศวินเบนเนตรีบบอกให้พ่อบ้านของเขาให้ รางวัลกับผู้ส่งสารคนนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับไป เมื่ออัศวินเบนเนตเปิดของที่ผู้ส่งสารนำมามอบให้ก็พบกับดาบใหญ่เล่มหนึ่งพร้อมกับจดหมายอีก2ฉบับ หนึ่งในจดหมายนั้นเป็นลายมือของอัศวินมาเชล ส่วน จดหมายของอัศวินมาเชลได้แจ้งให้อัศวินเบนเนตรู้ถึงเรื่อง ราวการโจมตีหมู่บ้านใกล้ๆกับปราสาทแฮร์รี่ ดูเหมือนว่าพวกออร์คนั้นจะเริ่มเข้ามาสอดแนมและบุกตีหมู่บ้านใกล้ๆกับปราสาท แฮร์รี่แล้ว แน่นอนว่าพวกออร์คจะต้องบุกโจมตีในอนาคตอย่างแน่นอน ส่วนจดหมายอีกฉบับหนึ่งเป็นของอาเบล จดหมายของอาเบลเขียนสั้นๆว่า ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าครับพ่อ เมื่ออัศวินเบนเนตดึงดาบใหญ่ออกมาจากฝักเขาก็รู้ได้ทันทีว่าดาบนี้มีอะไรที่ต่างไปจากดาบทั่วๆไป ดูเหมือนว่าดาบเล่มนี้จะทรงพลังกว่าดาบทั่วๆไป เล่มไหนๆที่อัศวินเบนเนตเคยได้ใช้มานับไม่ถ้วน เมื่ออัศวินเบนเนตสัมผัสได้ดาบเขารู้ว่านี่มันคือดาบเวทน้ำแข็งนั่นเอง อัศวินเบนเนตกำลังรู้สึกซาบซึ้งขึ้นมาในทันที ถึงแม้ว่าอาเบลจะเป็นลูกบุญธรรมของเพื่อนเขาอย่างอัศวินมาเชลไปแล้ว แต่อาเบลก็ยังคงใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยเพื่อที่จะซื้อดาบเวทน้ำแข็งที่สุดแสนจะมีค่าให้กับอัศวินเบนเนตเอง อัศวินเบนเนตจะต้องปกป้อง ตัวเขาเองและครอบครัวพวกเขาจากออร์ค ที่จะบุก มาโจมตีให้ได้ ทุกวันอัศวินเบนเนตรู้สึกเสียใจ ที่ตัดสินใจให้อาเบลไปเป็นลูกบุญธรรมของเพื่อนเขานั่นเอง ถ้าหากอาร์คิมิเดสรู้ความจริงที่ว่าอาเบลมีความสามารถที่จะสร้างดาบเวทน้ำแข็ง นี้กับมือเขาจะต้องเสียใจมากกว่านี้อย่างแน่นอน เมื่ออาเบลเดินทางไปที่โรงตีเหล็กในวันนี้ อาเบลก็ได้เห็นว่าทุกคนที่ทำงานในโรงตีเหล็กกันจ้องมองไปที่เขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนจะเคารพ นับถือในตัวอาเบลมากขึ้นกว่าเดิม ตอนนี้ผู้คนกำลังพูดถึงฐานะปรมาจารย์ช่างตีเหล็กของอาเบล แต่ดูเหมือนว่า อาเบลจะได้กลายเป็นท่าน ปรมาจารย์ช่างตีเหล็กไปโดยที่เรียบร้อย อาเบลได้กลายเป็นปรมาจารย์ช่างตีเหล็กโดยผ่านการประเมินจากสหพันธ์ช่างตีเหล็ก แต่ตอนนี้ทุกคนกำลังคิดว่าอาเบลกำลังถ่อมตัวอยู่นั่นเอง เมื่ออาเบลกลับมาจากโรงตีเหล็กเขาก็หมกมุ่นอยู่ในห้องทำงานส่วนตัวของเขา และตั้งแต่ที่อาเบลเริ่มสร้างอาวุธขึ้น เขาไม่เคยที่จะสร้างอาวุธ ที่ตัวเองอยากได้เลย ถึงแม้ว่าอาเบลจะสร้างดาบแห่งร้อยทักษะ ได้แต่เขาก็ไม่เคยที่จะสร้างดาบที่ตัวอาเบลใช้งาน ดาบเพียงเล่มเดียวที่อาเบลมีอยู่คือดาบเวทน้ำแข็งที่ถูกสร้างขึ้นระหว่างการประเมินของสหพันธ์ช่างตีเหล็ก ทำไมอาเบลถึงไม่สร้าง อุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวเองเลย ประการแรกอาเบลนั้นยัง ไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายนั่นเอง อาเบลไม่ เคยคิดที่จะสร้างอุปกรณ์สวมใส่ให้กับตัวเอง มันจะเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์ การที่ ประการที่สองร่างกายของอาเบลตอนนี้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของวัยรุ่นนั่นเอง นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อาเบลถูกสร้างขึ้นจะสูญเปล่า ถ้ามันไม่พอดีตัวกับอาเบลในตอนที่อาเบลกำลังเติบโตขึ้น แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้ขึ้นอีกไม่ช้า ในที่สุดอาเบลจึงตัดสินใจที่จะสร้างอุปกรณ์ ป้องกัน ที่ใช้สำหรับป้องกันโดยดีที่สุด ด้วยอุปกรณ์ป้องกันนี้เองจะทำให้ อาเบลสามารถที่จะรอดชีวิตจากการต่อสู้ในศึกครั้งนี้ได้ การต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงดูเหมือนชะตาชีวิตและความเป็นความตายของอาเบล กับคนที่เขารู้จักไปด้วย อย่างแรกอาเบลต้องการทดสอบอะไรบางอย่าง เขาได้คิดเอาไว้ว่าอาเบลจะต้อง เริ่มจากการสวมถุงมือหนา ที่จะวาง ขวดเซรามิกลงไปในเตาเผา หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้หยิบขวดเซรามิกออกมาโดยที่ใช้คีมหนีบ เหล็กก่อนที่จะโยนขวดเซรามิก ใส่ลงไปในน้ำเย็นในทันที แทบในเวลาเดียวกันนั้นเองอาเบลก็ได้เอาขวดเซรามิกที่ผ่านความร้อนและน้ำเย็นลงไปในฮอลลิคิว แม้ว่าอาเบลจะเห็นขวดเซรามิกที่ผ่านความร้อน เข้าไปในฮอลลิคิวแต่ขวดเซรามิกยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เลยตั้งแต่ที่อาเบล นำออกมาจากการเผา หลังจากที่นิ่งเงียบไปสักพักอาเบลก็ได้สังเกตเห็นได้ชัดว่าขวดเซรามิกมีรอย ร้าวเกิดขึ้น ทันทีที่อาเบลเอาขวดเซรามิกออกมาจากฮอลลิคิว เพียงแค่หัวใจของอาเบลก็ เต้นเพียงครั้งเดียวขวดเซรามิกในมือของเขาก็แตกลงไป ได้ผล อาเบลกำลังชื่นชมและยินดีเกี่ยวกับการทดลอง ของเขาในครั้งนี้สำเร็จ ตอนนี้อาเบลสามารถที่จะสร้างดาบเวทน้ำ แข็ง ที่ได้เร็วขึ้นกว่า มากแล้วอ้อขออภัยครับ เหมือนจะผมจะพากย์ผิดไปครับ จะเริ่มพากย์ใหม่นะครับ ตอนนี้อาเบลสามารถที่จะสร้างดาบเวทได้เร็วขึ้นกว่าแต่ก่อนได้มากขึ้นแล้ว โดยปกติแล้วอาเบลจะใช้เวลามากกว่า 5 ชั่วโมง โดยเฉลี่ย กว่าที่จะสร้างดาบเวทมนต์เล่มหนึ่งขึ้นมาได้ ตอนนี้อาเบลได้เร็วพอที่จะสร้างดาบเวทให้เร็วกว่า 5 ชั่วโมงแล้ว ดาบเวทที่อาเบลต้องการที่จะสร้าง อาเบลตั้งใจที่เขียนอักษรรูนที่แตกต่าง กันลงไปในดาบเล่มนี้ วิธีนี้ทำให้ตัวอาเบลนั้นเชื่อมต่อกับอักษร รูนและทำให้เกิดความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ในระหว่างขั้นตอนสุดท้ายในการ ชักนำพลังจากอัญมณีสีน้ำเงินไปที่รูน ในตอนนี้การชักนำอักษรรูนเสร็จไปที่ดาบอาเบลแล้ว อาเบลก็ได้สร้าง ชิ้นเรืองแสงสีขาวขึ้นมา อาเบลไม่รีรอที่จะเก็บดาบเล่มนี้ในฮอลลิคิว ด้วยเวลา ที่เหลือของอาเบลเขาจึงสร้างโล่แห่งร้อยทักษะขึ้น โล่อันนี้มีความหนาถึง 30 เซนติเมตร ถ้าหากอาเบลไม่ได้เป็นอัศวินฝึกหัดระดับ 5 เขาคงไม่สามารถที่จะ ยกโล่ที่มีขนาด มหึมาขนาดนี้ขึ้นมาได้ อาเบลได้หยิบดาบเวทน้ำแข็งที่ล้มเหลวในการสร้างออกมาจากฮอลลิคิว ในเวลานั้นเองอาเบลก็ได้เรียนรู้บทเรียนใหม่แล้ว ในขณะที่อาเบลหยิบดาบออกมาเขาโยนดาบเล่มนี้ไปที่ด้านนอกก่อนที่จะนับ ถอยหลังอย่างช้าๆภายในใจ 1 2 3 เมื่ออาเบลนับถึง 3 เขาได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นตุ้มตาม เสียงของฝูงชนตื่นกลัวขึ้นหลังจากนั้น ที่นับ1ถึง3แรงระเบิดจากดาบเวทน้ำแข็งที่ถูกสร้าง อย่างล้มเหลวของอาเบลได้กระแทกเข้ากับโล่ ของ อาเบลที่หลังจากที่เสียงระเบิดเงียบลงไปอาเบลได้ชูหัวขึ้นมา โล่ของเขาในการระเบิดครั้งนี้ใหญ่กว่าครั้งไหนๆกำแพงหินขนาดใหญ่ภายใน ห้อง เป็นรูคล้ายกับว่าถูกเจาะนับไม่ถ้วนเมื่ออาเบลโผล่หัวออกมาจากโล่ของเขา เขาได้ตกใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้ร่างกายของอาเบลเต็มไปด้วยเหงื่อที่เปียกโชกมีรูอยู่เต็มไป ทั่วบนโล่ของอาเบลรูที่เกิดขึ้นบนโล่ของอาเบลคล้ายกับว่าถูกกระสุนปืนยิงยังไงอย่างนั้นรูนี้ลึกพอที่จะใช้นิ้วสัมผัสได้เลย หลังจากที่อาเบลไม่ได้ถือโล่ที่หนาเป็นพิเศษนี้แบบนี้อาเบลอาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิดไปแล้ว อาเบลไม่เชื่อว่าการเพิ่มรูในดาบเล่มนั้นจะเพิ่มความแรงของระเบิดได้มากขนาดนี้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากโยนดาบเล่มนี้ที่ถูกสร้าง อย่างล้มเหลวไปกลางฝูงชน เมื่ออาเบลได้แต่คิดอยู่กับตัวเอง อาเบลสามารถที่จะจินตนาการได้เลยว่าถ้าหากเขาโยนดาบเล่มนี้ออกไป แล้วก็จะทำให้ท่ามกลางฝูงชนที่มีชีวิตอยู่นั้นไม่มีใครรอดออกมาจากแรงระเบิดของดาบได้เลย แน่นอนว่าอาวุธที่อันตรายสูงแบบนี้ถูกเก็บไว้ในฮอลวิคิวดังนั้น ระเบิดแบบนี้จึงเป็นเหมือนกับอาวุธลับของอาเบลเพียงคนเดียวเท่านั้นตราบใดที่อาเบลมีชีวิตอยู่เขาจะไม่ยอมให้ใครก็ตามที่เห็นความลับของเขามีชีวิตรอดไปอย่างแน่นอน ในตอนเย็นเย็นวันนั้นอาเบลไม่ได้กลับไปพักผ่อนที่ปราสาทแฮร์รี่อาเบลอยู่ที่ห้องทำงานทั้งคืนเพื่อที่จะสร้างดาบระเบิดเพื่อเก็บไว้ในฮอลวิคิวของเขาในระหว่างนั้นเองอาเบลได้เรียนรู้การป้องกันตัวอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพแล้ว ในตอนที่อาเบลได้สร้างระเบิดในโลกใบนี้สำเร็จเขาได้นึกถึงระเบิดในโลกเดิมที่อาเบลได้มาระเบิดที่อาเบลสร้าง นั้นมีส่วนคล้ายกับระเบิดมือในโลก เดิมที่อาเบลอยู่ ตามที่อาเบลเคยเรียนรู้มาจากยุคแห่งการใช้ระเบิด ถ้าหาวิธีที่ปลอดภัย สูงสุดในการเอาชีวิตรอดจากระเบิดนั่นก็คือการหมอบลงไว้ที่พื้นดินนั่นเองถึงแม้ว่าจะมีคลื่น แรงกระแทก กลับมาแต่ก็ปลอดภัยที่สุดแล้ว ตามแนวคิดดั้งเดิมของโลกเดิมที่อาเบลอยู่นั้นกระสุนปืนใหญ่ในสมัยอดีตทำมาจากเปลือกหอยนั่นเอง เมื่อกระสุนปืนใหญ่กระแทกเข้ากับเป้าหมายแล้วเศษเปลือกหอยของ กระสุนปืนนั้นจะทำความเสียหายกับผู้ที่อยู่โดยรอบนั่นเองดังนั้นแล้วเพื่อที่จะลดความเสียหายจากแรงระเบิด และระเบิดลูกปรายอาเบลจึงตัดสินใจที่จะสร้างโล่เล็กๆแขวนไว้ที่รอบเอวของตัวเองถ้าเกิดสถานการณ์ที่จวนจริงๆแล้ว อาเบลจะสามารถใช้ระเบิดและ นอนราบ ไปกับพื้นก่อนที่จะใช้โล่เล็กๆที่เตรียมมาลดความเสียหายจากระเบิดนั่นเอง ก็จบไปแล้วครับกับเรื่อง ATW หรือ Abe the Wizard ในตอนที่28 นะครับเตรียมพร้อมกับการต่อสู้นะครับใครที่ชอบนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังนิยายของลีด้วยนะครับถ้าใครที่ชอบมากๆนะครับและอยากให้เพื่อนๆของท่านผู้ชมฟังนิยายไปพร้อมกับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถกด แชร์ไปได้เลยนะครับแล้วก็ ขอบคุณครับ